ยินดีต้อนรับสู่ The Debate ค่ะ เราอยู่ในยุคที่คือต้องบอกว่า Graphics Processing Units หรือว่า จี พี ยู เนี่ย ครองโลก เอ ไอ อย่างสมบูรณ์แบบเลยนะคะ โดยเฉพาะเมื่อเราพูดถึงพวก Large Language Models แต่จู่ๆก็มีผู้ท้าชิงรายใหม่โผล่ขึ้นมา ชื่อ Language Processing Unit หรือ LPU จากบริษัท Groq ที่เคลมว่าตัวเองเนี่ยเร็วกว่า จี พี ยู แบบชนิดที่ไม่เห็นฝุ่นเลย
ครับ ซึ่งคำถามสำคัญของการคุยกันวันนี้ก็คือ สรุปแล้วเนี่ย LPU ที่เขาบอกว่าทำงานแบบเอ่อตรงไปตรงมาคาดการณ์ได้เป๊ะๆเนี่ย มันจะมาเปลี่ยนโลกของการ inference จน GPU ตกยุคไปเลยหรือเปล่า หรือว่าสุดท้ายแล้วมันก็เป็นแค่ของเล่นเฉพาะทางที่เร็วอย่างเดียว แต่ใช้งานจริงไม่ไหวสู้ระบบนิเวศที่แข็งแกร่งมากๆของ GPU ไม่ได้
ใช่เลยค่ะ วันนี้ดิฉันจะมาในมุมที่ว่า LPU คืออนาคตของการทำ เอ ไอ Inference และเป็นสถาปัตยกรรมที่คิดมาดีกว่า จี พี ยู อย่างสิ้นเชิงค่ะ
ส่วนผมจะมาในมุมที่ว่าถึง LPU จะเร็วแบบโอ้โห เหลือเชื่อเลยนะ แต่ว่ามันก็มีข้อจำกัดเชิงโครงสร้างที่ร้ายแรงซ่อนอยู่ และสุดท้ายแล้ว GPU ก็ยังคงเป็นรากฐานที่สำคัญของวงการ เอ ไอ ต่อไปครับ
ค่ะ คือเรื่องนี้มันต้องเริ่มจากปัญหาใหญ่ที่คนในวงการเขาเรียกกันว่า วิกฤตของ inference ก่อนเลย จี พี ยู เนี่ยจริง ๆ แล้วมันถูกสร้างมาเพื่องาน training ถูกไหมคะ คือการประมวลผลข้อมูลมหาศาลพร้อม ๆ กัน แต่พอมาเจองาน inference ของ แอล แอล เอ็ม ที่ต้องสร้างคำตอบทีละคำทีละโทเค็นหรือที่เรียกว่า batch size of one นะคะ มันกลายเป็นว่า จี พี ยู ใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการนั่งรอข้อมูลจากหน่วยความจำภายนอกที่เรียกว่า เอช บี เอ็ม ตรงนี้แหละค่ะคือคอขวดของจริง
อืม ครับ
ทิ้งไปหมด แล้วเริ่มคิดจากศูนย์เลย หัวใจของมันคือสถาปัตยกรรมแบบ deterministic หรือการทำงานที่คาดการณ์ได้ทุกจังหวะของนาฬิกา และที่สำคัญมาก ๆ เลยนะคะ คือการปฏิวัติหน่วยความจำด้วยการใช้ SRAM ที่ฝังอยู่บนตัวชิปโดยตรง ผลลัพธ์ก็คือ bandwidth ที่สูงถึง แปดสิบ เทราไบต์ต่อวินาที ในขณะที่ เอช บี เอ็ม ของ จี พี ยู ทำได้แค่ประมาณ สาม เทราไบต์กว่า ๆ เท่านั้นเอง มันคือการทลายกำแพงหน่วยความจำลงอย่างสมบูรณ์ แถมยังตัดส่วนประกอบที่สิ้นเปลืองสำหรับงาน เอ ไอ อย่างพวก branch predictor หรือ cache ทิ้งไปทำให้ทุกตารางมิลลิเมตรของซิลิคอนได้ทำงานเต็มที่ ดิฉันถึงมองว่านี่ไม่ใช่แค่การปรับปรุงค่ะ แต่มันคือการเปลี่ยนกฎฟิสิกส์ของการประมวลผล เอ ไอ Inference ที่ จี พี ยู ไม่มีวันตามทันค่ะ
ผมผมยอมรับเลยนะครับว่าตัวเลขความเร็วของ LPU ในงาน Low Batch Inference เนี่ยมันน่าทึ่งจริง ๆ แต่แต่ผมว่าความเร็วระดับนั้นมันต้องแลกมากับต้นทุนที่แพงมหาศาลในด้านอื่น ๆ นะครับ ประเด็นแรกที่ชัดเจนที่สุดเลยคือขนาดของฮาร์ดแวร์ที่มันใหญ่โตเกินไป การที่ SRAM บนชิปมีความจุจำกัดแค่ สองร้อยสามสิบ เมกะไบต์เนี่ย มันทำให้การจะรันโมเดลใหญ่อย่าง Llama เจ็ดสิบบี ต้องใช้ชิป LPU มากถึง ห้าร้อยเจ็ดสิบหก ตัว ติดตั้งในตู้ rack เก้า ตู้เลยนะครับ
อืม
เทียบกับฝั่ง GPU ที่ใช้การ์ดแค่ แปด หรือ สิบหก ใบในเซิร์ฟเวอร์ node เดียว ก็พอแล้วนะครับ แค่นี้ก็เห็นภาพแล้วนะครับว่าภาระด้านการจัดการโลจิสติก แล้วก็ค่าไฟ มันจะมหาศาลขนาดไหน อีกประเด็นที่น่ากังวลคือ พลังจริง ๆ ของ LPU มันไม่ได้อยู่ที่ตัวฮาร์ดแวร์อย่างเดียว แต่อยู่ที่คอมไพเลอร์ที่ซับซ้อนมาก ๆ การย้ายความซับซ้อนทั้งหมดไปไว้ที่ซอฟต์แวร์แบบนี้ มันสร้างความเปราะบางนะครับ ถ้ามีโมเดลสถาปัตยกรรมใหม่ ๆ ออกมา การจะทำให้คอมไพเลอร์รองรับได้มันช้าและยาก ในขณะที่ GPU มันยืดหยุ่นกว่ามาก ทำได้ทั้ง Training และ Inference และที่สำคัญที่สุดคือระบบนิเวศ CUDA ของ NVIDIA ที่มันแข็งแกร่งเหมือนกำแพงเมืองจีนสร้างมาเป็น สิบ สิบ ปีแล้ว ดังนั้นในมุมของผมนะ LPU มันเหมือนรถฟอร์มูล่าวันที่เร็วที่สุดในสนามแข่ง แต่คุณเอามันไปจ่ายตลาดไม่ได้ มันเป็นโซลูชันที่เฉพาะทางเกินไป และไม่มีทางมาแทนที่แพลตฟอร์มที่ครบเครื่องอย่าง GPU ได้หรอกครับ
แต่การที่สถาปัตยกรรมมันเป็นแบบ deterministic นี่แหละค่ะ คือจุดแข็งที่สุดของมันไม่ใช่จุดอ่อนเลย การที่ LPU ไม่มีส่วนประกอบที่ต้องคอยเดาหรือรออย่าง cache หรือ arbitrator ทำให้ทุก cycle ของนาฬิกา ถูกใช้ไปกับการคำนวณล้วนๆ ไม่มีศูนย์เปล่า ซึ่งมันเหมาะกับธรรมชาติของ neural network ที่มีกราฟการคำนวณคงที่หรือ static graph อยู่แล้ว Compiler ของ LPU ก็เหมือนผู้กำกับละครเวทีที่วางแผนการเคลื่อนไหวของนักแสดงทุกคนไว้เป๊ะๆทุกวินาทีเลยค่ะ เลยไม่มีการเดินชนกันเดี๋ยวต้องรอคิวกันบนเวที ในขณะที่ GPU เหมือนผู้กำกับหนังที่ปล่อยให้นักแสดงด้นสดบ้าง ซึ่งอาจจะสร้างสรรค์กว่า แต่ก็อาจจะเกิดความวุ่นวายและล่าช้าได้ การทำงานที่คาดการณ์ได้แบบนี้ทำให้เราสามารถขยายสเกลด้วยวิธีที่เรียกว่า tensor parallelism คือแบ่ง layer ของโมเดลไปให้ชิปหลาย ๆ ตัวช่วยกันประมวลผลพร้อมกันอย่างราบรื่น โดยไม่มีปัญหาเรื่อง tail latency หรือการที่ชิปตัวหนึ่งทำงานช้าแล้วดึงให้ทั้งระบบช้าตามไปด้วยเลยค่ะ
ฟังดูมีเหตุผลครับ แต่ถ้าเรามองอีกมุมหนึ่งแล้วครับ ความที่มันถูกกำหนดทุกอย่างไว้ล่วงหน้าโดยคอมไพเลอร์แบบนั้น มันไม่ทำให้ LPU ขาดความยืดหยุ่นไปอย่างสิ้นเชิงหรอกครับ โลกของ AI มันเปลี่ยนแปลงเร็วมากนะ ถ้าพรุ่งนี้มีคนคิดสถาปัตยกรรมโมเดลแบบใหม่ที่ทำงานแบบ dynamic มากขึ้น หรือมีโครงสร้างที่ไม่ใช่ static graph ขึ้นมา LPU ทั้งระบบที่ลงทุนไปมหาศาลก็จะกลายเป็นเอ่อที่ทับกระดาษราคาแพงไปในทันที ความยืดหยุ่นของ GPU ที่คุณมองว่าเป็นจุดอ่อนเนี่ย จริง ๆ แล้วมันคือสิ่งที่ทำให้แพลตฟอร์มของ NVIDIA ทรงพลัง และรองรับนวัตกรรมใหม่ ๆ ที่เกิดขึ้นทุกวันได้ต่างหาก ผมมองว่าการเดิมพันกับสถาปัตยกรรมที่ตายตัวเกินไปแบบ LPU มันเสี่ยงมากในระยะยาว
ดิฉันเข้าใจความกังวลเรื่องความยืดหยุ่นนะคะ แต่นั่นอาจจะเป็นมุมมองของฝั่งวิจัยหรือการทดลองมากกว่า ในโลกของ Production ที่เราต้องรันโมเดลตัวเดิมซ้ำๆเป็นล้านๆครั้ง เพื่อให้บริการผู้ใช้ ความแน่นอน ความเสถียรและความเร็วที่คาดเดาได้ มันมีค่ามากกว่าความยืดหยุ่นนะคะ และถ้าจะพูดถึงสิ่งที่ทำให้ความเร็วนั้นเป็นจริงขึ้นมาได้ เราก็ต้องกลับไปที่เรื่องหน่วยความจำอีกครั้ง คุณนึกภาพตามนะคะ แบนด์วิดต์ต่างกัน ยี่สิบสี่ เท่า แปดสิบ เทราไบต์ต่อวินาทีของ SRAM บน LPU กับ สามจุดสามห้า เทราไบต์ต่อวินาทีของ HBM นอกชิปของ GPU มันคือคนละโลกกันเลย การที่หน่วยประมวลผลสามารถเรียกใช้ข้อมูลได้แบบเกือบจะทันที โดยมี latency แค่หลักหน่วยของ cycle มันคือการปลดปล่อยพลังการคำนวณของชิปออกมาได้เต็มร้อย โดยไม่ต้องเสียเวลารอ นี่คือหัวใจของความเร็วที่ GPU ไม่สามารถเลียนแบบได้
เดี๋ยวก่อนนะครับ ผมว่ามุมมองนั้นมันมองข้ามจุดอ่อนสำคัญที่สุดของ LPU ไปเลย แบนด์วิดต์สูงขนาดนั้นมันจะมีประโยชน์อะไรครับ ถ้าคุณใส่ข้อมูลเข้าไปได้ทีละแค่ สองร้อยสามสิบ เมกะไบต์ มันเหมือนมีท่อประปาขนาดยักษ์ แต่ต่อเข้ากับแก้วน้ำใบเล็ก ๆ หรือเปล่าครับ นี่คือส้นเท้าของอะคิลีสของ LPU เลย ความจุของ SRAM ที่น้อยนิดนี่แหละที่บีบให้ต้องใช้ชิปหลายร้อยตัวเพื่อรันโมเดลแค่ตัวเดียว มันทำให้คำถามไม่ได้อยู่ที่แค่ความเร็วแล้ว แต่เป็นเรื่องต้นทุนรวมในการเป็นเจ้าของหรือ ที ซี โอ คุณต้องคิดถึงค่าไฟที่อาจจะสูงถึงหลายร้อยกิโลวัตต์สำหรับโมเดลเดียว ค่าดูแลรักษา ความซับซ้อนในการจัดการฮาร์ดแวร์ ห้าร้อยเจ็ดสิบหก ชิปให้ทำงานร่วมกันอย่างราบรื่นอีก ข้อมูลจาก Groq เองก็ยอมรับว่าต้องใช้ฮาร์ดแวร์ถึง เก้า rack สำหรับ Llama สามร้อยเจ็ดสิบ บี ตัวเดียว มันไม่สมเหตุสมผลเลยในทางปฏิบัติสำหรับคนส่วนใหญ่
ดิฉันเห็นด้วยว่ามันเป็นระบบที่ใหญ่ แต่ลองดูผลลัพธ์ที่จับต้องได้สิคะ ตัวเลขมันไม่โกหกนะ การรัน Llama สามร้อยเจ็ดสิบ บี ด้วยเทคนิค Speculative Decoding ได้ความเร็วถึง พันหกร้อยหกสิบ โทเค็นต่อวินาที พันหกร้อยหกสิบ นะคะ เทียบกับ GPU ที่จูนมาดีที่สุดแล้วยังทำได้แค่ ร้อยถึงสองร้อย โทเค็นต่อวินาที ตัวเลขนี้มันเปลี่ยนเกมเลยนะคะ มันคือความแตกต่างระหว่างการคุยกับ เอ ไอ ที่รู้สึกเหมือนคุยกับคนจริง ๆ กับการนั่งรอ เอ ไอ พิมพ์ตอบช้าๆ และที่สำคัญกว่านั้นคือประสิทธิภาพด้านพลังงาน มันใช้พลังงานแค่ หนึ่งถึงสาม จูลต่อโทเค็น ในขณะที่ GPU กินไฟ สิบถึงสามสิบ จูล ความเร็วและประสิทธิภาพระดับเนี้ยมันเปิดประตูสู่การใช้งานรูปแบบใหม่ๆ ที่ GPU ไม่เคยทำได้มาก่อนเลยนะคะ อย่างเช่นการแปลภาษาด้วยเสียงแบบสดๆ ระหว่างการสนทนา หรือการให้ เอ ไอ ช่วยเขียนโค้ดแบบเรียลไทม์ตามที่เราพิมพ์ นี่คือประสบการณ์ที่แตกต่างอย่างสิ้นเชิง
ตัวเลขมันน่าประทับใจมากครับ ผมไม่เถียงเลย แต่แต่การเปรียบเทียบแบบนี้มันต้องดูสิ่งที่ต้องใช้เพื่อให้ได้ตัวเลขนั้นมาด้วย LPU ต้องการเก้า rack เพื่อให้ได้ความเร็วนั้น ในขณะที่ GPU อาจจะต้องการแค่เซิร์ฟเวอร์ node เดียวเท่านั้นเอง และผมอยากจะย้ำอีกครั้งว่าในโลกความเป็นจริง มันมีสิ่งที่สำคัญกว่าความเร็วของฮาร์ดแวร์เพียวๆ นั่นคือระบบนิเวศครับ กำแพงที่ชื่อว่า CUDA ของ NVIDIA มันสูงและหนามาก นักพัฒนาทั่วโลกคุ้นเคยกับมัน มีไลบรารี มีเครื่องมือ มีcommunity ที่พร้อมช่วยเหลือ การจะให้พวกเขาโยกย้ายมาเรียนรู้แพลตฟอร์มใหม่ทั้งหมด มันเป็นเรื่องใหญ่และมีต้นทุนแฝงมหาศาล นี่คือเหตุผลที่ Groq เองก็ต้องปรับโมเดลธุรกิจจากการขายชิปตรงๆ มาเป็นการบริการผ่านคลาวด์ที่ชื่อ Groq Cloud แทน ซึ่งมันก็เหมือนการยอมรับไกลๆว่า การจะเจาะตลาดฮาร์ดแวร์โดยตรงนั้น มันยากมาก เพราะไม่มีใครอยากจะออกจาก comfort zone ของ CUDA
การพูดถึงกลยุทธ์ธุรกิจก็นำเรามาสู่ประเด็นสุดท้ายที่ดิฉันว่าน่าสนใจและบอกอะไรได้เยอะมาก นั่นก็คือข้อตกลงมูลค่า สองหมื่น ล้านดอลลาร์ ระหว่าง Groq กับ NVIDIA ในมุมของดิฉันนี่คือการยอมรับความพ่ายแพ้ในเชิงกลยุทธ์จากผู้นำตลาดอย่าง NVIDIA เองเลยนะคะ พวกเขารู้ดีว่าเทคโนโลยี Deterministic ของ Groq มันเหนือกว่าจริง ๆ และเป็นภัยคุกคามโดยตรงต่อธุรกิจ Inference ของพวกเขา การที่บริษัทอย่าง NVIDIA ยอมทุ่มเงินมหาศาลขนาดนี้เพื่อเข้าถึงเทคโนโลยีและทีมงาน มันคือบทพิสูจน์ที่ชัดเจนที่สุดแล้วว่า คุณค่าทางเทคโนโลยีของ LPU นั้นเป็นของจริงและปฏิเสธไม่ได้
ผมผมกลับตีความข้อตกลงนั้นแตกต่างไปคนละขั้วเลยครับสำหรับผมนะ นี่ไม่ใช่การยอมรับความพ่ายแพ้ แต่มันคือการเล่นหมากที่ฉลาดที่สุดของ NVIDIA ต่างหาก ลองดูรายละเอียดดีๆนะครับ นี่ไม่ใช่การเข้าซื้อกิจการ แต่เป็นการทำ reverse acquihire บวกกับการซื้อสิทธิ์ใน ไอ พี มากกว่า NVIDIA ไม่ได้กำลังจะเปลี่ยนทั้งบริษัทไปใช้ LPU หรอกครับ แต่พวกเขากำลังดูดซับทีมวิศวกรหัวกะทิ และเทคโนโลยีที่เป็นภัยคุกคามเข้ามาไว้ในบ้านตัวเอง เพื่อนำองค์ความรู้ไปปรับใช้กับแพลตฟอร์ม GPU ของเขาในอนาคต มันคือการกำจัดคู่แข่งที่อันตรายที่สุดให้หมดสภาพไป แล้วก็พิสูจน์ให้โลกเห็นอีกครั้งว่า สุดท้ายแล้ว แพลตฟอร์มคือผู้ชนะ ไม่ใช่แค่ตัวฮาร์ดแวร์เดียวๆ การที่ผู้ก่อตั้งอย่างโจนาธานรอสและทีมวิศวกรหลักย้ายไปอยู่กับ NVIDIA ทั้งหมด ในขณะที่บริษัท Groq เดิมยังอยู่ แต่แทบไม่เหลือทีมออกแบบแล้ว มันยิ่งตอกย้ำมุมมองของผมว่า นี่คือการสยบคู่แข่ง ไม่ใช่การยอมรับว่าคู่แข่งเก่งกว่าครับ
อืม เมื่อพิจารณาจากทั้งหมดดิฉันก็ยังขอยืนยันในจุดยืนเดิมนะคะว่า LPU ได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า สถาปัตยกรรมที่สร้างขึ้นมาใหม่เพื่อแก้ปัญหาเฉพาะทางอย่าง เอ ไอ Inference สามารถให้ประสิทธิภาพที่ก้าวกระโดดกว่าสถาปัตยกรรมที่ต้องทำทุกอย่างแบบ GPU ได้จริง ๆ หลักการของ Deterministic Computing และการออกแบบที่เน้น SRAM เป็นหัวใจที่ Groq เป็นผู้บุกเบิก จะกลายเป็นส่วนหนึ่งของอนาคตวงการ เอ ไอ อย่างแน่นอนค่ะ ไม่ว่าจะอยู่ภายใต้แบรนด์ของ Groq เอง หรือถูกฝังเข้าไปในซิลิคอนของ NVIDIA ก็ตาม
ส่วนผมสรุปได้ว่าเรื่องราวของ Groq เป็นกรณีศึกษาที่คลาสสิกและสำคัญมากครับ มันสอนเราว่าเทคโนโลยีที่เหนือกว่าในทางเทคนิคเพียงอย่างเดียว ไม่สามารถเอาชนะแรงเฉื่อยของระบบนิเวศที่แข็งแกร่งและหยั่งรากลึกได้ แม้ LPU จะเป็นชิปที่เร็วที่สุดในโลกสำหรับงานเฉพาะทาง แต่การจะประสบความสำเร็จในตลาดวงกว้าง มันต้องการอะไรมากกว่าความเร็ว มันต้องการความยืดหยุ่น การสนับสนุนจากนักพัฒนาและความง่ายในการใช้งาน ซึ่ง GPU ยังคงเป็นราชาในเรื่องนี้อยู่ และการที่เทคโนโลยีของ Groq สุดท้ายถูกรวมเข้าไปเป็นส่วนของ NVIDIA ก็ยิ่งตอกย้ำความจริงข้อนี้ให้ชัดเจนขึ้นไปอีก
แต่ดิฉันว่าเราน่าจะเห็นตรงกันในจุดหนึ่งนะคะว่า การถกเถียงทั้งหมดนี้มันสะท้อนให้เห็นภาพอนาคตของสถาปัตยกรรมใน Data Center ที่อาจจะมีการแบ่งขั้วกันชัดเจนขึ้น คือมีคลัสเตอร์ GPU ขนาดใหญ่ไว้สำหรับการ training และวิจัย แล้วก็มีคลัสเตอร์อีกแบบที่คล้าย LPU ไว้สำหรับงาน Inference โดยเฉพาะที่ต้องการความเร็วสูงและ latency ต่ำสุด
ถึงแม้เส้นทางของบริษัทอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่หวัง แต่มันก็ได้จุดประกายและกระตุ้นให้ทั้งวงการต้องกลับมาตั้งคำถามกับการออกแบบฮาร์ดแวร์ เอ ไอ อย่างจริงจัง และผลักดันให้เกิดนวัตกรรมใหม่ๆ ซึ่งท้ายที่สุดแล้วก็เป็นประโยชน์ต่ออุตสาหกรรมโดยรวม เราก็ได้แต่หวังว่าการพูดคุยกันในวันนี้ จะช่วยให้ผู้ฟังได้เห็นภาพและไปขบคิดกันต่อว่า ทิศทางของ เอ ไอ ฮาร์ดแวร์ในอนาคต จะมุ่งไปสู่การใช้ฮาร์ดแวร์เฉพาะทางมากขึ้นเรื่อยๆ หรือจะยังคงอยู่ภายใต้ร่มเงาของหน่วยประมวลผลอเนกประสงค์ที่ทรงพลังอย่าง GPU ต่อไปครับ